เราไปเที่ยวได้แน่นอน
เติมอีกแล้วเติมทุกเพลงพระเอกกับนางเอกกำลังได้เข้าเข็มกันอะ
มันคนละเรื่องนะ มันคือการจากลา มันคือการเลิกกัน แต่ว่าทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมด Welcome to Prephim Channel
Welcome to Prephim Channel สวัสดีค่ะโอ้โหกับบุมกระบองค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ใน recap เพลง Goodbye
ของแอนนาเล่กับมาติอุสอาซาโตะนะครับผม
Cheers
จะบอกว่าคือเพลงเนี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลย
Yes.
มีตรงท่อนภาษาอังกฤษที่นั่นที่รู้เรื่อง
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไร เราแบบฟังไว้มันละมุนอะเรารู้สึกว่าถ้าเราแบบว่าเติมมานี่เราไปเที่ยวได้แน่นอน
เติมอีกแล้วเติมทุกเพลง
เติมข้าวไงอิ่มๆก็แบบจะได้ฟังสบายเพลินๆ
เดี๋ยวนะ รอบที่แล้วคือเติมอะไรธรรมชาติก็จะไปกับธรรมชาติถูกไหมรอบนี้เติมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเกาหลีเหรอ
จะไปแบบทุ่งหญ้าอยู่ใต้แบบภูเขาเลื่อนๆได้อะไร
ออน อ๋อ เรานึกว่าเธอจะไปเกาหลี <laughs> เพราะช่วงนี้เราดูซีรีส์เกาหลีกันบ่อยมาก
คือ ดนตรีแบบนี้มันทำให้แบบเรามีจินตนาการเว้ย
อ่าใช่
จริงๆเราแบบ imagine ได้แบบ
มันติ้ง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  อะไรอย่างเงี้ย
แบบ ความละมุนความแบบว่ามันนึกภาพว่าเราแบบว่าอยู่ตรงนั้นอยู่กลางทุ่งหญ้ากับผู้หญิงที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
ถูกแล้วคือจังหวะที่บูมจะพูดตอนนั้นแต่บูมแบบบูมพูดออกมาไม่สุดอะตอน reaction อะก็เหมือนเป็นจังหวะที่แบบพระเอกกับนางเอกกำลังได้เข้าเข็มกันอะที่แบบว่ามองนะ
เข้าได้เข้าเข็มคืออะไร
ก็คือมองหน้าซึ้ง
กำลังจะสารภาพรักกัน
เออประมาณนั้นอะไรอย่างงี้
โอ้โหเข้าได้เข้าเข็มเมื่อกูคิดไปไกลกว่านั้นเยอะ
<laughs> ไม่เอาดิเราอะเออนั่นแหละก็เป็นภาพที่แบบเฮ้ยเราก็แบบเข้าซีนแล้วซีนอารมณ์ซีนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นฉากนั้นจริงๆมันเป็นฉากที่พอเราฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้อย่างงี้
ใครที่บอกว่าฟังแล้วไม่รู้สึกอะไรเนี่ยแสดงว่าไร้จินตนาการในความฟังเพลง
เออโกรธเลยอะจริงๆเฮ้ยเป็นเพลงละมุนมากขนาดบอกยังบอกละมุนนะแล้วบูมจะขนาดไหนถูกป่ะเพราะบูมชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้ว
คือผมอะเวลาปกติอะผมชอบฟังเพลง rap อยู่แล้ว rap โหดๆแบบเดือดๆ
อ่า
lyric แบบเข้มข้นอะไรอย่างงี้แต่เวลาจะนอนผมจะชอบฟังอะไรแบบนี้เพราะว่าผมชอบไปเที่ยวก่อนนอน
อืม ใช่ เสียงของแอนนาเลเนี่ยคือแบบมีความเข้มแข็งมากคือฟังแล้วเอาจริงๆนะถ้าฟังแบบผ่านๆอะคือเหมือนเป็นเสียงผู้ชายที่แบบมีความห้าวหาญอะไรแนวๆเนี้ยแน่นเออ
แน่นแน่นแน่นจริงๆมันแน่นมาตั้งแต่ตอนที่ฟังเพลง Hard Pop It ของพี่กอล์ฟ Fucking Hero ละ
อ่าใช่
มาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อร้องกันแต่ว่าเนื้อร้องอันเนี้ยเราคงไม่ได้อ่านภาษาเกาหลีนะเพราะว่ามันล้ำไปกูไม่เป็นนะ
ใช่ โอ้โห
<laughs> คือเวอร์ชันภาษาเกาหลีอันเนี้ยมันแปลมาจากเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อภาษาอังกฤษกันซึ่งความหมายมันเหมือนกันเลยเรามาดูกันว่าความหมายของเพลงนี้มันคืออะไรครับ
ภาษาอังกฤษ จะเป็นจะได Today at noon when you call me
Today at noon when you call me ก็คือวันนี้ตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนที่เธอโทรหาฉันอะ
ก็ and said how you are doing remember those days แล้วก็บอกว่าจำได้ไหม
เธอบอกว่า เอ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างจำเรื่องราวของวันเหล่านั้นของเรากันได้ไหมตลกนะอยู่ดีๆก็โทรมาถามว่าเฮ้ยจำเรื่องกูได้เปล่า
เออ ถ้าเป็นเราเราจะพูดว่ามึงโทรมาทำไมเนี่ยโรคจิต
เอ้ยเขาอาจจะเพิ่งแบบว่าเลิกกันไปพักเดียวไงยังรักกันอยู่เลิกกันด้วยดีอะไรอย่างงี้
อ๋อ Yeah I smile said I'm good ก็คือหมายถึงแบบเฮ้ยเออ
ฉันยิ้มแล้วฉันก็เราก็บอกว่าสบายดีนะ
สบายดีนะ and I still think of you
และฉันก็ยังคงคิดถึงเธอเหมือนเดิมแต่ว่า One change เธอเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปละ
อืม
Now let those moments be memory written on a page ก็คือตอนเนี้ยปล่อยให้ช่วงเวลาเหล่านั้นอะเป็นแค่ความทรงจำที่เขียนอยู่บนกระดาษก็พอแล้ว
อืม
Let us go and let your mind be blind ตอนเนี้ยปล่อยให้พวกเราจากกันไป แล้วก็ let your mind be blind เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแปลออกมาเป็นคำว่าอะไรนะ แต่มันหมายถึงว่า be blind มันคือแบบบอดมืด เราคิดว่ามันก็น่าจะหมายความว่าคือไม่ต้องจำเรื่องเราอยู่ในใจแล้ว let your mind be blind ให้มันมืดบอดไปเลยอะไรเงี้ยเออมันน่าจะความหมายประมาณนี้ครับแปลให้มันสวยๆก็ใครเก่งภาษาก็ช่วยแปลหน่อยกัน
ถ้าผิดยังไง อ่า ต่อไปนะคะ no matter how hard it is
ไม่ว่ามันจะยากสักแค่ไหนก็ตาม
leave the past in the past
ปล่อยให้เรื่องราวในอดีตอยู่ในแค่ในอดีต
but you gotta know when to say goodbye
คุณก็รู้อยู่ว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจากกันแล้ว
พูดว่าจากกัน maybe we weren't destined
บางทีเราอาจจะไม่ได้เกิดมาคู่กัน
โอ้ยเจ็บไม่เกิดมาคู่กัน
Destiny มันคือ destiny อ่ะโชคชะตาอะไรเงี้ยเออ
destiny But we can say we didn't try
เราพยายามมันเต็มที่แล้ว แคนเซคือแบบพูดไม่ได้ว่าไม่ได้ลองเราลองกันมาเต็มที่เราพยายามกันแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คู่กัน
Just know that we had some good in goodbye.
แค่รู้เอาไว้ว่าในการจากลาก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่
Goodbye, listen soon, I will be gone.
ก่อนที่ฉันน่ะจะจากไป and you won't even know my face my name ฟังก่อนก่อนที่ฉันน่ะจะจากไปแล้วก็เธอจะลืมหน้าฉันลืมชื่อฉันไป
ก็คือเหมือนแบบความทรงจำสีจางอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
And my call we go to voicemail.
และก่อนที่สายเนี้ยจะกลายไปเป็นแค่ voice mail ไปเป็นข้อความใน voice mail อ่ะ
You won't even have the time of day.
เพราะตอนเนี้ยเธอไม่มีเวลาละเวลามันเหลือน้อยแล้วเพราะงั้นฟังฉันก่อน
Do not live with regret อย่าอยู่กับความเสียใจ Anything could happen คือหมายถึงว่าไม่ว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่อะไรมัน Everything happen for a reason คือหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน
ใช่
We know people do change คือหมายถึงว่าพวกเราเนี่ย
คนทุกคน
คนอะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ใช่
So we learn to let go
ดังนั้นเราเลยเรียนรู้กับการจากไป
เรียนรู้กับมัน But life goes on.
ก็คือชีวิตต้องดำเนินต่อไปคือถึงแม้ว่าเราจะจากกันเราจะเลิกกันเราแค่เรียนรู้กับมันเพราะทุกอย่างมีเหตุผลเสมอแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนกับชีวิตเรานะครับผม
Move on. <laughs> ใช่ ถูกต้องจบไปแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ
Yeah เนี่ยทุกคนคือ
โอเคครับ
part แรกอะเป็น part ที่แบบพูดคุยกัน
verse 2จะเรียกว่า verse 2ไหมเพราะมันสั้นนิดเดียวอันนี้บอกละบอกว่า
ชีวิตต้องดำเนินต่อไป
เออมันควรจะเป็นยังไงควรจะทำยังไงตอนแรกคือแบบว่ารักกันอยู่กำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรำลึกความหลังกันอยู่เอ
คือ รำลึกความหลังใช่
อโอเคเพลงเนี้ยจริงๆตอนฟังอะถ้าไม่รู้ชื่อเพลงนะมันจะรู้สึกละมุนมากแบบว่าโอ้
Yes.
ใช่
โหมันดีเป็น moment ที่ดีมากแต่ว่าพอเรามาอ่านเนื้อเพลงอะมันคนละเรื่องนะมันคือการจากลามันคือการเลิกกันแต่ว่าทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดเพราะงั้นเวลาฟังเพลงเนี่ยลองอินกับแม่งหน่อยตั้งใจฟังหน่อย
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่เพลงนี้ทุกๆเพลงที่เราบอกไปใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมากกว่าที่เราคิดเว้ยมันมากกว่าแค่ความเพราะเฉยๆ
เออจริงใช่ไอตอนแรกอะตอนที่บูมฟังอะคือบูมก็ยังไม่ได้รู้ความหมายอะไรใช่ไหมบูมบอกว่าเพลงละมุนจัง
อืม
Goodbye นี่อาจจะแบบว่า bye bye เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่นะนู่นนี่นั่นเนาะสุดท้ายเอาเป็นเพลงอกหักแนวอกหัก
อืม เออ
ความรักเบา
ผมแนะนำเลยนะใครที่ชอบเติมนะก่อนนอนเติมเสร็จปึ้งเพลงนี้เปิดเลยแล้วคุณจะได้ไปเที่ยวเกาหลี
ๆไปเกาหลี
ใช่ ไปได้เชื่อผม
คำสมิดาเนี่ยนักได้อยู่คำเดียวเนี่ยที่เรามีอะไรที่เราช่วงนี้เราดูกันบ้างอะ
เด
เด
เดเดเด
เด เออจะฟังกัน
อ๋อเรารู้อีกคำหนึ่งฮาราปุจิ
อะไรอะ
ฮาราปุจิไง
ช่วงนี้ติดคุณหมอ
ไม่รู้พ่อหรือปู่จำไม่ได้ละ
อ๋ออมอ่ะ
อมมาอมมากับอปปะ
แม่เอาปะช่วงนี้เราติดคุณหมอสองภพนะคะใครไม่ดูไปดูกันนะคะ
ได้ครับ
ไปฟังกันเยอะนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาเม้นพูดคุยกันก่อนเกี่ยวกับเพลงแล้วค่อยขอเพลงนะคะทุกคนไปเพิ่มยอดวิวให้เขาเยอะๆนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บาย